เฮ้ยแต่สัมผัสมันดีนะ
เหมือน tint จริงๆอะค่ะ
กลืนเลยอะ
มาลอง Maybelline Sun Kisser Blush สี City Sizzle คือมันเห็น shimmer นะ แต่ว่าสีมันค่อนข้างกลืนไปกับผิว ถ้าจะเล่นความแบบผิวบ่มแดด ไปทะเล
เทคนิคของเราก็คือจะลง matte ก่อนแล้วค่อยลง shimmer ใช้ประจำแล้วมัน work หน้าเด็กมากแอบเหมือน metallic นิดนึง หน้าเกณเอาจริงๆชอบตัว matte มากกว่าเพราะรู้สึกว่ามัน everyday ได้แต่ว่าตัวเนี้ยแอบรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเห็น texture
สีชื่อว่า Hot Pink Summer ค่ะ เหมือน tint จริงๆอะค่ะ คือมันจะเป็นแบบว่าแดงส้มๆ ก็ค่อนข้างเลือดฝาดสีชัดมากค่ะ
อันนี้จะมาลองอันนี้ก่อนเอ้ยแต่สัมผัสมันดีนะเขาก็ทิ้ง stain นะ Pressed Powder Duo Palette ดีว่าเหมาะกับคนผิวขาว ข้อติคือตัวไฮไลท์อะ pigment อาจจะยังแบบไม่แน่น
อันนี้เป็นสีเบอร์ 2 Copper Brown มันอาจจะไม่ได้นุ่มมาก แต่สีมันอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่อยากให้คิ้วชัดเกินดีนะ แต่ spoolie เล็กไปนิด
ดู smooth แล้วก็เหนียวเหนียวๆหน่อย ออกสีน้ำตาล อันนี้สี Aurora Blaze Packaging มันน่ารัก
Matte and Pore Blurring Powder ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่ามันจะมีความเบลอนิดนึงนะครับ เหมือนใส่ฟิลเตอร์ปารีสในตัว Instagram Story เกลี่ยง่ายแล้วก็ กลืนไปกับผิวครับผม